เอา ปวดระเบิดปากปวดที่ โอ้ เงียบเลย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มา ยิงปลาคือเก่าครับ มาครับนี่แหละ มาหลายครับมื้อนี้มาแม่งเคยหกพี่น้อง เพลงใดบ่เคยหก แต่เก่าหากินบ่หมานเด้พี่น้องเคยหก
มาเบิ่งหนองน้ำบ้านหนองน้ำบ้าน
น้อง ลงหนองน้ำบานครับมื้อนี้แถวแถวประคาดนี่แหละ
หนองโขงนี่บัดนี้
บ่แม่นน้ำโขงนะครับ สภาพไม้เป็น ต้นนี้อย่างว่าต้นผักเกษตรด้วยเนาะ ผักเกษตรน้ำ ไม้น่าจะเป็นตามีปลาโดนะครับแต่ว่าจักจั่งใดบ่เคยลงเที่ยครับหม้องนี้ กำลังเตรียมความพร้อมนี่ครับ ติดตามเบิ่งเลยครับ ผู้เพิ่นฟ้าวเพิ่นก็แต่งตัวบ่ทันแล้วอยู่พี่น้อง <laughs> ติดตามเบิ่งครับบัดนี้ หมายแรก ได้ปลาโด2ตัวครับ สะโดไซป๊อก ประมาณโลกว่า2โลครับ ตัวนี้ก็5-6 ขีดแล้วมั้ง เดี๋ยวไปเบิ่งหมายต่อไปครับว่าสิไปหมายใดบัดนี้ บ่ได้พันจกจัด ประมาณ6 โล ทะลุเลยวะ ขึ้นมาแล้วครับบัดที่นี้ อันไม้ยับมายับขึ้นมาอีกนิดนึงครับมาเป็นปลาบัว บ่พอปลาจักตัวแต่ว่าผ่านโจกจัด ตัวใหญ่อยู่ครับ ปลาอิหยังก็
พ่อตัวไงบ่ได้ยิงเลย
ปลาในปลาใน
ปลาใน เบิ่งปลาใน
ยังบ่ตายเลย
จักโลนี่พี่นก
ประมาณ7-8 โลนี่
แปดนี่ละมั้งเนาะ ลองสั่งเบิ่ง
ของเฮามันในกิโลอยู่นั่นเด้แต่กิโลไอ้ กิโลมันไหนนี่กิโลมันได้แค่7 โลนี่นะ
7 โล
บ่ไอ้กิโลมันได้7มันสั่งได้แค่7 โลนะ
เอามันก็สิบ่จำดิบว่าซั่น
จำเดี๋ยว มันอยู่ประมาณนี้แหละ
จำแสดงว่าตาย
8อยู่เด้ผมว่า
ของเฮาว่า10 11 กิโลที่ว่าเฮาได้มันใหญ่กว่านี้อยู่
พู้นน่ะ เบิ่งเนี่ยโตใหญ่เนาะ
หมูตรงห้องอ๊อกอ๊อกอ๊อก เออมันห้องอ๊อกอ๊อกอ๊อกนะ
ความรู้สึกตอนนั้นเป็นไง <laughs> ตื่นเต้นที่ว่าปลาใหญ่
เอ๊ะบ่ได้
ไปจั่งใดต่อเอา
จักจังได๋ล่ะ
นี่หาลงโค้งนี่ใกล้ๆ
สิ ไปต่อ
ลงโขงนี่หม้องนี้แง่ลงโขงเลยบ่นี่
นี่ก็โค้งนี่
นี่แล้วเนี่ยเพชรนี่โค้งเลยเหรอนี่
เออนี่ ลงไปนี่ก็ได้ตัวนี่ ลงไปนี่เลยก็ได้นี่ผมบ่ทรายมันอยู่ผมเจ็ดน้ำนี่
ลงไปโค้งก็ได้ลองเบิ่งโค้งก็ได้
สั่งอยู่ในรถ
ไป เดี๋ยวไปเบิ่งแม่น้ำโขงอีกครับเพื่อมีช็อตเพื่อได้อีกนี่รันสิไปอยู่
โอ้ย คือบ่ไปซื้อน้ำแข็งมาเนี่ย ไปนั่นเนี่ย
เดี๋ยวพ่อเขาจะไปซื้ออยู่
ซื้อ ปลายังปลาดูขาวมันน่ะ
<laughs> ดูเขาแล้วสั่งเบิ่งก่อน
สิได้
เอ๊ะคนกับป่าซ้ำกันรถ <laughs> อ้าโตใหญ่เนาะ บองนั้นยิงบ่เข้าแท้ล่ะ
อยู่ว่าเขาอยู่ว่าเครื่อง
แสดงว่ามีหลายตัวอยู่แต่ว่านี่
โอ้กาย พุ่นน่ะ แต่สร้าง7 โลเลยเนาะ
บ่
8 9 โลประมาณ9 โล
มัน9 โล9 โล10 โลพุ่นละมั้งของเฮาว่าเฮา11
พุ่นแล้ว
กิโลมันตัวใหญ่กว่านี้หลายเด้ ว่าใหญ่กว่านี้
ประมาณ9 โลครับ
9 ถึง 10 โลนี่นะ
ไปเบิ่งไม้ต่อไปเลยครับ มื้อนี้3หมายแล้วครับหมายที่3ลงน้ำโขงว่าติ พี่นกฝ่าวขนาดเลย <laughs> เห็นต่อว่าได้เลยฝ่าวขนาดเลยพี่นกหมุนครับ ติดตามเบิ่งนี่ เลยครับ ผลงานจะเป็นยังไงเดี๋ยวถ้าเบิ่งผลงานป่าร่วมเลยครับเพื่อมัน ต่อใหญ่อยู่ ว่าเขา บันได ว่ามันยิ่งว่าถือมันยิ่งว่าเขา ยังเห็นถอยมันอยู่ อันนี้ยังยิ่งว่าทะลุอีกได้ดิ จับซุกเอา ยอดครับ เนี่ย
ขึ้นมาแล้วครับ
ผลงานลงไปเมื่อกี้ก็ บ่เห็นตัวครับเห็นตัวเดียวมีปลาตัวเดียว ปลาปากครับ
มาเลี้ยงเลี้ยงอ่ะ
เดี๋ยวจังไปหาพี่นพ
ไปที่ไหน
ไปเบิ่งผลงานนำพี่นพอีกว่ามันมีได้ตัวบ่มื้อนี้
เอาพ่อ
ไหลลงไปคนละทางครับ
นี่ขึ้นไปนี้เลี้ยวซ้ายออกไปตรงไปเลย
ประมาณ
เปียก
เดี๋ยวไปสั่งเบิ่งครับ
เปียกก็นั่งหาขนูไปเลย
ว่า3 โลอยู่บ่ เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานของพี่นพครับบัดนี้ ท่านจก จัดปลาอัน อิหยังก็เฮ้อ
ไปไหน
ปลาในไงพี่น้องมื้อนี้ วันในใหญ่นั่น เดี๋ยวไปเบิ่งของพี่นพเลยครับ ขึ้นมาแล้วครับนี่แหละผลงานมื้อนี้ การจวก จัดปลาบิ๊กบึ้ม
บ่บโดมานี่บ่
ปลาใหญ่
ฮะ
ปลาปาก3 โล 3 โล 7เมื่อกี้
3 โล 7
ตัวใหญ่ครับยิงบ่เข้าครับที่แรก ยิงไปต่ำกระดูกมันพอดี
นอกนั่นแหละ
ยิงอีกเที่ยสอง จังเข้า บ่เข้าคือเก่าได้จับทางเอาหมานถือว่าหมาน
ปืน ต้องเติมลมแห้งๆเลย
ออดบ่ได้ตัวนี้ไหม
สุดยอดท่านโจกกับหมาน เอาไว้จังไดล่ะ ผลงานปลารวม
น้ำขึ้นคักเลยน้ำโขงเบิ่งแล้วมัน